สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำอาหารจากแหนมหอยทองแปรรูปของเรานะคะ ซึ่งใครเลี้ยงเป็นแล้วก็ต้องทำกินเองเป็นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแหนมหอยทองนะคะ แหนมหอยหวานญี่ปุ่นสีทองที่ว่าเราทำแปรรูปขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารจากแหนมหอยหวานญี่ปุ่นสีทองกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามมาทำกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำแหนมหอยหวานญี่ปุ่นสีทองกันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่วัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบเครื่องปรุงก็จะมีพริกขี้หนูแดงซอยค่ะ หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็มะม่วงสับสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต้นหอมผักชีซอยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแหนมหอยหวานญี่ปุ่นสีทองของเรานะคะ ที่เป็นแหนมในสภาพนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรูปแบบแหนมเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันเลยนะคะ เราก็จะมีเตรียมน้ำตาลทราย แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีผงนัวเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำปลานะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ พริกขี้หนูแดงนะคะ แล้วก็ตะไคร้ซอยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ผงนัวเล็กน้อย แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ให้น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลนะคะ ละลายเข้ากัน แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ใส่รากผักชีลงไปสักสองรากก็พอนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาแกะแหนมหอยทองลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะใส่มะม่วงสับลงไป แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วอันดับสุดท้ายก็มาใส่ผักชีค่ะ โรยผักชีลงไปเลย เราก็จะเทยำแหนมหอยหวานญี่ปุ่นสีทองลงในจานเลยค่ะ นี่ค่ะยำแหนมหอยหวานญี่ปุ่นสีทองของเรา ยังไงบ้างคะสำหรับการยำแหนมหอยหวานญี่ปุ่นสีทองของเราที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ว่า เราจะนำคลิปพิเศษที่ว่าเป็นเมนูเกี่ยวกับการทำอาหารแล้วก็ การแปรรูปอาหารนะคะ แปรรูปอาหารด้วยหอยหวานญี่ปุ่นสีทองของเรานะคะ เอามาให้ได้รับชมกันเป็นคลิปพิเศษนะคะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดก็สามารถที่ว่าจะใส่พริกลงไปได้นะคะ นี่ก็จะเป็นพริก พริกทอดค่ะ พริกทอดแบบหอมๆเลยนะคะนี่ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอเลี้ยงหอยหวานสีทอง ในคลิปหน้านะคะ เราก็จะมานำเสนอการเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ